เดี๋ยว U23 เนี่ยไทยรัฐทีวีช่อง32ก็ถ่ายทอดสดด้วยนะครับในศึกโดฮาคัพ 2025 นะครับเกมแรกเนี่ยเราไปแพ้ UAE มาแบบน่าเสียดายเลยนะครับ0-1เรื่องของจุดโทษเนี่ยที่ไม่น่าเสียเองก็น่าเสียดายนะครับแต่มันผ่านไปแล้วนะครับถ้าทางนิชิกายะเองเขาก็ให้สัมภาษณ์ดีนะ
ครับ ครับ
ครับจุดโทษเนี่ยที่เสียอาจจะเป็นนอกกรอบนะครับแต่ทางนิชิกายะเองเขาก็มองว่ามันน่าจะหยุดได้ตั้งแต่การที่ให้เขาโจมตีเข้ามาด้านข้างแล้ว
ครับก็คือไม่โทษกรรมการนะครับแต่ว่าโทษว่าเกมรับเราเนี่ยอาจจะหลุดสมาธิไปเองนิชิกายะนะครับก็ล่าสุดก็นำทีมลงฝึกซ้อมนะครับโดยเน้นเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับจากเกมนัดแรกแล้วก็ใส่ละเอียดแท็กติกมากขึ้นนะครับที่จะเล่นกับกาตาร์ชุดนี้เนี่ยกาตาร์เนี่ยน่ากลัวนะครับในความคิดของผมนะแม้ว่าเขาจะเสมอกับอียิปต์มาก็ตามในเกมที่แล้วนะครับส่วนไทยเราเนี่ยแพ้
ครับ
UAE มาก็รูปเกมเราพอสู้ได้ในครึ่งแรกนะครับในช่วง70นาทีแรกเนี่ยเราฟิตมากไล่ press เขาแดนวงแดนบนแดนกลางเก็บได้นะครับแต่พอไปในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันค่อนข้างจบสกอร์ยากหน่อยดังนั้นเนี่ยผมคิดว่านิชิกายะเนี่ยน่าจะปรับในจุดนี้แหละ
เดี๋ยวก็ต้องปรับแหละเพราะว่าแมตช์แรกด้วยนะครับแล้วนิชิกายะเองก็น่าจะดูจากในเกมนี้นะครับว่าจุดอ่อนที่ยังต้องปรับจุดไหนที่ยังต้องเสริมเนี่ยก็เดี๋ยวมาปรับนะในการซ้อมในช่วงเวลาที่เหลือก่อนที่จะเจอกับทางกาตาร์นะครับเดี๋ยวกับกาตาร์เนี่ยจะเตะนะครับคืนวันเสาร์นะครับเที่ยงคืน50เข้ารายการนะครับแล้วก็คิกออฟที่
ครับ ครับ
1:15นะครับเดี๋ยวดูความพร้อมกันหน่อยแล้วกัน
นะครับแมตช์ที่แล้วเนี่ยเขาส่งสารวัตรเซฟลูกฟรีคิกได้แบบโหดมากสูงด้วยของสงขลานะมีอรรถพลแสงทองภัทรพลศึกษากิจชานนท์ธรรมาเสกสรรลาตีสิทธาบุญล่าปฏิภาณชัยโอ้โหคนนี้ผมชอบมากกองกลาง
ครับ
hard man ตัดบอลแบบดีมากไล่บอล pressing แดนบนนะครับมีชินวัตรประจวบมอนธีรกวินจันศรีนรากรแก่งกระโทกแล้วก็ชวันวิทย์แซ่เล้าก็ยังมีนักเตะอีกหลายคนที่ยังไม่ได้รับโอกาส
คือมันเป็นรายการอุ่นเครื่องนะทัวร์นาเมนต์พิเศษก็สามารถทดลองใช้นักเตะได้นะครับสำหรับทีมชาติไทยก็มีโอกาสที่จะ
ครับ
rotation นะครับส่วนทางกาตาร์เนี่ยดูฟอร์มหน่อยนะครับ5เกมล่าสุดของกาตาร์เนี่ยชนะ1เสมอ3แพ้1หนักไปทางเสมอหน่อยนะในเกม5เกมหลังสุดนะครับU23
ครับ
เอเชียนคัพรอบแบ่งกลุ่มกาตาร์เสมอออสเตรเลียเอเชียนคัพ U23 รอบ16ทีมสุดท้ายแพ้ญี่ปุ่น นะครับกระชับมิตรชนะกัมพูชา 2-1 แล้วก็เสมอกับซาอุ
ครับ
1-1 โดฮาครับแล้วเกมล่าสุด
ครับ
เสมอกับอียิปต์มา 1-1 จุดที่เป็นไฮไลท์ของกาตาร์นอกจากตัวนักเตะแล้วเห็นว่าเรื่องของโค้ชใช่ไหม
ครับก็โค้ชของเขานะครับชื่ออิลิดิโอวาเล่นะครับโอ้โหคนนี้ผมไปส่องโปรไฟล์มาตอนแรกนึกว่า โปรไฟล์ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเขาเนี่ยเป็นอดีตผู้ช่วยโค้ชของปอร์โต้ นะครับของลีกโปรตุเกสนะถ้าใครจำกันได้นะครับก็จะมีพวกแบบเปเป้อยู่ นะครับแล้วก็เป็น อดีตผู้ช่วยโค้ชทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่ด้วย และเขาเนี่ยยังเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยทุกชุดเลยนะครับ U15 U19 U20 U23 ก็คืออยู่กับบอลเด็กเนี่ยมา ประสบการณ์เยอะมาก
ครับ
นะครับ ที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติโปรตุเกส ในชุดแชมป์ยูโร 2016 ด้วยชุดนั้นเนี่ยก็จะมีโรนัลโดเปเป้นานี่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับระบบแผนที่เขาเล่นเนี่ยก็ 4-3-3 คุมทีมชาติ U23 มาแล้วเนี่ย 14 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 3
มีโค้ชโปรไฟล์ดีก็ ถือว่ามีประสบการณ์เยอะ
ครับ
นะครับสำหรับ ทางด้านกาตาร์ U23 นะครับส่วน แข้งทีเด็ดของกาตาร์เนี่ยนะครับที่ทำประตูได้ใน
เกมล่าสุด
เกมล่าสุดที่เสมอกับอียิปต์เนี่ย นะก็คือทางบูบารักชานานใช่ไหม
ครับ คนซ้ายนี้ตำแหน่งปีกขวาครับเบอร์ 7 วัย 21 ปีของสโมสรอัลดูไฮ นะครับ เป็นสโมสร จ่าฝูงของลีกกาตาร์นำอัลซาร์ที่เข้ารอบเอเชียแชมเปี้ยนลีกใช่ใช่พี่ฤดูกาลนี้เนี่ยลงเล่นในชุดใหญ่ไปแล้วด้วย
เอเชียลีก ครับ
นะครับ 10 นัดทำไปได้ 1 ประตู แล้วก็ในนัดที่เจอกับอียิปต์เนี่ยเขาก็ทำประตูได้เหมือนกัน
ครับ
อีก 2 แข้งเนี่ยก็จะมีราชิดอัลอับดุลลานะครับกองหน้าเบอร์ 9 วัย 21 ปีของสโมสรเดียวกันก็คืออัลดูไฮนะครับลงเล่นไปแล้ว 8 นัดทำแล้ว 1 ประตูให้กับต้นสังกัด แล้วก็คนที่3เนี่ยคนนี้ก็น่าสนใจมากนะครับเป็นลูกครึ่ง 3 สัญชาติเลยนะครับมีโมร็อกโกฝรั่งเศสกาตาร์เขาชื่อว่ามาวานบีมิลนะครับเป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก วัย 21 ปีนะครับเบอร์ 10
เนี่ยครับกาตาร์ U23 นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกนะครับกาตาร์เป็นเจ้าภาพ แฟนๆก็น่าจะเข้ามา หนาแน่นหน่อยส่วน
ครับ
กองเชียร์ของไทยเองก็ถ้าคุณผู้ชมได้ดูเกมถ่ายทอดสดที่เราเจอกับทาง UAE เนี่ยโอ้โห
เยอะนะ
คนเชียร์คนไทยที่กาตาร์เยอะ
ครับ
เคยไปกาตาร์มาตอนบอลโลกเนี่ยเจอคนไทยเยอะบ่อยเหมือนกัน
ครับ
นะครับที่กาตาร์นะครับก็น่าจะเป็นเกมที่คุณภาพด้วยในสนามแล้วก็เรื่องของ บรรยากาศการเชียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ
ครับ จากเกมแรกที่มองเห็นว่าเด็กๆเราเนี่ยเล่นกันได้แบบโอเคเล่นกันดี ฟอร์มดี U23 เนี่ยมาเจอกับกาตาร์ชุดนี้เนี่ย
จะโดนไหม เสมอไหมคู่นี้เสมอไป
ครับ
นะครับติดตามการถ่ายทอดสดได้นะครับนี่คือโปรแกรมของโดฮาคัพ 2025 นะครับ
ในวันเสาร์ที่ 22 มีนาคมนะครับ เข้ารายการเที่ยงคืน 50 นาทีนะครับ แล้วก็คิกออฟเวลา 01:15 น.
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ